ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Just Jay กับเกม Summoners War Chronicles กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจก็จะมาพูดถึงตัว Monster นะคะ ที่เป็น Damage Over Time นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะมาต้อนรับนะคะบอสตัวใหม่อย่างเจ้าบอสผนึกหรือว่าบอสซีลโนอานั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเจนะคะจะไล่ตั้งแต่ตัว สาม ดาวนะคะไปจนถึงตัว ห้า ดาวกันเลยทีเดียว ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ที่น่าสนใจเนาะแล้วก็เผื่อว่าเป็น option นะให้เพื่อนๆเลือกด้วยค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยสะดวกปั้นตัวไหนไปลงเนาะ อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elasticshop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋ารวดเร็วสุดๆ แต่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 ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิด แปดโมงถึงตีสองเลยเด้ออ้าย ต้องบอกเลยนะคะว่าบอสดันโนอาเนี่ยจำเป็นมาก ๆ ที่ต้องใช้ตัว monster นะคะ ที่ทำ damage แบบ dot นะคะ หรือว่า damage over time นอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถปั้นตัว damage ตัวรองไว้ด้วยนะ เผื่อว่าถ้าตัวหลักเราตายเนี่ย เราจะได้มี damage ตัวรองนะคะ เอามาใส่สับเปลี่ยนนะคะ ระหว่างที่ตัว damage หลักเราตายนั่นเองค่ะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูตัว damage แบบ dot หรือ damage แบบ over time ตั้งแต่ สาม ดาวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ตัวละคร สาม ดาวนะคะ ตัวแรกนะคะ ก็หลายๆ คนอาจจะคุ้นหน้ากันแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นคุ้นตัวสีเขียวใช่ไหม แต่ว่าตัวธาตุไฟนะคะเขาก็มีความโดดเด่นเรื่องการเผาไหม้เหมือนกันนะ เพราะว่านี่เลยค่ะ skill ที่ สอง ของเขานะคะ นี่เป็นการเผาไหม้นะคะ ระดับ หนึ่ง นาน สิบเจ็ด วิมีโอกาสถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ รวมถึง skill ที่ สอง เขานะคะ ก็มีระเบิดเผาไหม้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งตัวนี้เหมือนมันจะคล้ายๆว่าเก็บ stack นะ แล้วพอเก็บ stack เผาไหม้จาก skill หนึ่งนะคะ แล้ว skill ที่ สอง ก็จะทำการระเบิดนั่นเองค่ะ สำหรับตัวถัดมานะคะ ก็ยังอยู่กันที่เจ้าคริสซี่นะคะ แต่ว่าเป็นธาตุแสงนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็มีความโดดเด่นเรื่องการเผาไหม้เช่นกันนะ เพราะว่า skill ที่ หนึ่ง ของเขานะคะ จะสามารถทำการเผาไหม้ระดับ หนึ่ง นาน สิบเจ็ด วิ ซึ่งมีโอกาสสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แถมเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพราะว่า ตัว skill สองเขาเนี่ยสามารถชุบเพื่อนได้อีกด้วย คือตัวนี้เนี่ยทั้งเป็นตัวที่ทำ damage แบบ dot นะคะ รวมถึงสามารถชุบเพื่อนในทีมขึ้นมาได้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนในทีมเราตายนั่นเอง สำหรับตัวละครถัดมานะคะ ก็คือเจ้าฮาปูนั่นเองค่ะ ฮาปูนะเป็นตัวละครสี่ดาวนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยมีความสามารถโดดเด่นในที่ skill หนึ่งนะคะ เพราะว่าสามารถทำให้เกิดน้ำแข็งกัดได้นั่นเองค่ะ น้ำแข็งกัดระดับ หนึ่ง นาน สิบเจ็ด วินาทีเลย และนอกจากธาตุน้ำนะคะ ก็ธาตุลมเนี่ยก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่า skill ที่ สอง ของเจ้าฮาปูนะคะ นี่ตรงนี้ สามารถทำให้ศัตรูนะคะติดเลือดไหลได้นะคะ ระดับหนึ่งนาน สิบเจ็ด วิ รวมถึงพิษนะคะ ระดับหนึ่งนาน ยี่สิบเจ็ด วิเหมือนกัน นี่ตรงนี้เรียกว่าได้น่าสนใจมากๆเลย คือเอาไปตัวหนึ่งได้ถึงสองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดไหลหรือว่าพิษนั่นเอง ตัวละครถัดมานะคะ ก็ยังอยู่กันที่ สี่ ดาวอยู่นะ นั่นก็คือเจ้า Cowgirl นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น Cowgirl ไฟนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย skill ที่สองของเขานะคะ โดดเด่นในเรื่องการเผาไหม้นั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถเผาไหม้ระดับสองนาน สิบเจ็ด วิกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากธาตุไฟนะคะ ก็มีธาตุลมอีกธาตุหนึ่งที่น่าสนใจนะ เพราะว่าธาตุลมของเขานะคะ skill ที่หนึ่งของเขาเนี่ยสามารถทำไฟช็อตนะคะ ระดับหนึ่งนาน สิบสอง วิโอกาสถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าตัวละครสี่ดาวอย่างเจ้าอเมซอนนะคะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่า skill ที่สองของเขานะคะ คือมีความสามารถในการทำไฟช็อตระดับหนึ่งนานถึง สิบเอ็ด วิเลยนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ mana สี่หน่วย เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออปั้นเป็นตัว damage dot ตัวรองดีกว่าอะไรเงี้ย สำหรับตัวละครสี่ดาวนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แม่มดมืดนั่นเอง เพราะว่าแม่มดมืดเนี่ยเขามี skill ในการทำให้ศัตรูติดพิษค่ะใน skill ที่หนึ่งของเขานะ เพราะว่าเขาสามารถนะคะทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษได้ระดับสองนานถึง ยี่สิบเจ็ด วิเลยนะ คือตัวนี้สามารถ กดใช้ได้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าใช้ mana แค่สามหน่วย แถมยัง stack ตัว ระดับของการติดพิษเนี่ยได้เร็วด้วย เพราะว่าติดทีก็คือติดระดับสองไปเลย หรืออย่างตัวนี้นะคะก็สามารถทำให้ศัตรูนะคะติดพิษได้เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าใช้ mana ค่อนข้างสูงนะ คือ cost mana เขามันแบบค่อนข้างสูงมาก อย่างเช่นอ่ะอย่างเงี้ย คือติดพิษระดับหนึ่งนาน ยี่สิบห้า วิก็จริง แต่ว่าใช้ mana ถึงห้าหน่วย หรือว่า skill นี้ของเขานะคะ ก็คือมีพิษเหมือนกันระดับหนึ่ง แต่ว่าใช้ mana ถึงห้าหน่วยเลยนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ เราก็มาดูกันที่ตัวละครห้าดาวกันบ้างดีกว่าค่ะ เรียกว่ามีหลายตัวมากๆเลยนะห้าดาว อย่างเช่น อีฟีดนะคะ ใช้ได้แทบทุกธาตุเลยนะจะยกตัวอย่างอย่างเช่นธาตุน้ำนะคะ ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจแล้วก็เห็นคนใช้เยอะเหมือนกัน อย่างเช่น skill หนึ่งนะคะ ก็มีโอกาสแช่แข็งนานถึงสามวินาทีเลย หรือว่า skill สองนะคะ ก็มีน้ำแข็งกัดระดับหนึ่งนานสิบหกวิด้วยนะ หรือจะเป็นอย่างเจ้าอีฟีดลมนะคะ ที่ skill หนึ่งนะคะ mana ใช้แค่สามหน่วย แต่ว่าติดไฟช็อตระดับสองนานถึงสิบเจ็ดวิ หรือตัวละครห้าดาวนะคะ อย่างเจ้าหุ่นไล่กานะคะ หุ่นไล่กาไฟนะคะ หรือว่าสโมกี้เนี่ย skill หนึ่งของเขานะคะ ก็มีโอกาสนะคะ เผาไหม้นะ หรือว่า skill สองเนี่ยก็มีระเบิดเผาไหม้เช่นกันนะคะ แต่ว่าเจรู้สึกว่าตัวนี้ถ้าใครปั้นตัว คิสซี่สามดาวไฟไปแล้วนะคะ เจว่าตัวนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่ หรือว่าอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจนะ ไม่แพ้กันกับเจ้าอีฟีนะคะ ก็คือเจ้าเลเว่นนั่นเองค่ะ สำหรับเลเว่นน้ำนะคะ ก็มี skill นะคะที่เป็นตัวน้ำแข็งกัดนะคะ ระดับหนึ่งนานสิบเจ็ดวิโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ตรงนี้เนี่ยก็สามารถมีระเบิดน้ำแข็งกัดได้ด้วย คือสามารถเอาไป combo กับเพื่อนที่สามารถสร้างตัว dot แบบน้ำแข็งกัดได้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเอาไประเบิดใน skill ที่สองนั่นเองค่ะ หรือว่าอย่างเจ้า ล่มไฟนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่า skill ติดตัวของเขาเนี่ย คือมีเผาไหม้นะคะ ระดับสอง คือเหมือนกับทุกช่วงเวลาที่เขาต่อสู้อยู่เนี่ยก็จะสามารถแบบเผาไหม้ได้อยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็รวมถึง skill สองของเขาเนี่ยก็สามารถเผาไหม้ระดับหนึ่งนาน สิบหก วินาทีเลยทีเดียวค่ะ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกรอบนะคะว่าตัวไหนบ้างเนาะที่เจแนะนำหรือว่าใช้ได้ดีนะคะ ก็จะจะแนะนำเป็นตัวนี้ Pixie ไฟนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเขาใช้ mana ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าสามารถ stack ตัว dot นะคะเผาไหม้ได้ แถมยังสามารถระเบิดได้ด้วย ซึ่ง mana ที่ใช้เนี่ยก็อยู่ประมาณ สามสี่ เนาะสำหรับตัว สาม ดาวนะคะ ส่วนตัวละคร สี่ ดาวนะคะ เจก็แนะนำให้ใช้เจ้าตัวฮาปุนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวฮาปุเนี่ย skill สองเขาเนี่ย ถึงจะใช้ mana หก หน่วยนะคะ แต่ว่าสามารถทำให้เลือดไหลได้ รวมถึงพิษด้วยนะคะ คือ ตีครั้งหนึ่งเนี่ยมีโอกาสติด debuff สองอย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเลือดไหลแล้วก็พิษนั่นเอง แต่ว่า cost mana เนี่ยอาจจะสูงนิดนึง แล้วก็สำหรับตัว ห้า ดาวนะคะ เจก็แนะนำเป็นเจ้า อีฟีดค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถสร้าง ตัว debuff นะคะ ไฟช็อตระดับ สอง โดยใช้ mana คือ cost mana เพียงแค่ สาม หน่วยเท่านั้นก็จะประหยัดกว่าเนาะ จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็หลายตัวเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ไอเดีย หรือว่าไกด์เพิ่มเติมเนี่ยไปเลือกปั้นตัวเนาะเพื่อที่จะใช้ในดันบอสโนอานะคะ หรือว่าตัวดันผนึกนั่นเองค่ะ แล้วก็ ตัว heal นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ตัวที่ตัวเองมีอยู่แล้วได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการูด้านะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญมากนะคะ คือทุกตัวมันก็ heal ได้เหมือนๆกันเนาะ ส่วนตัว เพิ่ม debuff นะคะ ตัวเพิ่ม buff ให้ทีมเพิ่ม move speed เนี่ยก็จะมีแค่ สอง ตัวนี้นะ ตอนนี้นะ ก็คือมีกิฟฟินลมนะคะ กับฮาร์กน้ำประมาณนี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะสามารถใช้คลิปนี้เนี่ยไปปรับใช้กับทีมของเพื่อนๆได้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ